เลขเข้ามาเลขเข้ามาเลขเข้ามาจ้า ร้านน้ำแข็งใสเปิดใหม่ให้บริการแล้วจ้า
เลขเข้ามาเลขเข้ามาจ้า
เฮ้ยเอมมี่
อะไรหรอพี่ฝน
ดูสิไม่เห็นมีลูกค้าสักคนเดียวอะ
ใช่แล้วล่ะแล้วทำไมเขาไม่มากันอ่ะ
ไม่รู้สิสงสัยไปเที่ยววันหยุดสงกรานต์กันหมดละมั้ง
ใช่นะสิมันแบบใกล้ถึงสงกรานต์แล้วว่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอมี่พวกเราไปกินน้ำแข็งใสที่ร้านกันดีกว่าเปิดร้านเองกินเองนักเลงพอ
อะ กินได้ด้วยเหรอ
<laughs> กินได้สิเอมี่ถ้ากินไม่ได้จะเปิดร้านทำไมแล้ว
แล้วทำไมไม่เอาไว้ให้ลูกค้าเราอ่ะ
แล้วมีไหมล่ะลูกค้าเนี่ย
มันก็ไม่มีอ่ะนะ
เออไม่มีก็กินเองไงมาเร็วมาเร็วกินกันคนละถ้วยพี่หวานแล้วของจอร์ดอ่ะนายก็กินกับฉันไงจอร์จ มาเร็วเอมี่มานั่งตรงนี้เร็วเข้า
รอด้วยดิพี่ฝนเอมี่กำลังทำอยู่เลยอ่ะ
ทำอยู่เหรออ่ะงั้นนั่งคอยนั่งคอย
ใช่ นี่รถสีฟ้า
รถอะไรอ่ะ
รถสไปซ์ฟ้า
อะไรเอมี่รถสไปซ์ฟ้า <laughs> เอาเอาก็เอาอร่อยไหมอะ
เนี่ยก็มันเป็นสีฟ้า ก็อร่อยอะนะ
น้ำแข็งใสร้านเราอร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเปิดร้านใหม่คงจะมีลูกค้ามาซื้อละมั้ง
อาจจะมีก็ได้นะพี่ฝน
เฮ้ยในเมื่อลูกค้าไม่เข้าร้านแบบนี้เราหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า
สนุกสนุกเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วมาทางนี้แล้วทางนี้แล้ว
ไปไหนอะเนี่ยรอด้วยดิ
ตามมาเถอะนะพี่ฝนทำอะไรอีกแล้วเนี่ยหาเรื่องตลอดเลยนะฉันหาเรื่องที่ไหนล่ะจอร์จมาเถอะหน้าฉันหาอะไรเล่นสนุกสนุกเข้าเวลานี่โอ้เฮ้ย <laughs> พูดมากเกินไปล่วงน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนระวังตก เฮ้ยพี่ฝน
ฮะ
เราจะมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
เราจะไปเที่ยวกันไงเอมี่
ไปเที่ยวเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวเอาเรือออกมาก่อนดีกว่านี่
แล้วแล้วร้านอ่ะ
ร้านก็ปิดร้านไปเลยไม่เป็นไร
ปิดร้านเอาเราจะได้ตังค์ไหมเนี่ย
ก็วันนี้ไม่มีใครมาซื้อไหนๆแล้วก็ไปเที่ยวกันเถอะเออ
ไปเที่ยว
เอมี่ ขึ้นขึ้นคันพี่ฝนได้ไหมอ่ะพี่ฝนกลัวไม่มีใครไปด้วยเดี๋ยวตกน้ำ
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นั่งได้ปะล่ะ
มันนั่งไม่ได้อะพี่ฝน
นั่งไม่ได้งั้นเหรองั้นเอาเรือลำนี้ไปก็แล้วกัน
เอาเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมเอมมี่ต้องมาคนพายด้วยเนี่ยฮะ
เอาแล้วถ้าเอมมี่ไม่พายแล้วใครจะพายอ่ะ
เอาก็มีอยู่สองคนน่ะ
เอาก็เอมมี่ก็พายไปสิ
โอ้ยพี่ฝนนี่ละก็
โถเอ้ยเอมมี่นิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนกันพายก็ได้
จริงเหรอ
เออจริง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 นั่นไงนั่นไงข้างหน้านั่นเห็นหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูเหมือนว่าตรงนั้นมันจะมีความลับอะไรบางอย่างน่าสนุกดีนะ
โอ้โหพูดอย่างนี้อืม
ทำไมอ่ะจะไม่ไปเหรอ
ไปแต่ว่ามันจะมีเรื่องอีกไหม
ไม่มีหรอกนะรับรองได้ว่าไม่มีเลย <laughs> ไม่มีไม่มีจริงๆเออเอมมี่
รับรองได้ทุกที
เออเมื่อยยังอ่ะ
เมื่อยนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนพายให้ก็ได้นะ
นี่เอมมี่นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเลยงั้นเหรอทำไมมันลอยได้แบบนั้นน่ะ
ฝึกวิชาฝึกวิชา
ฝึกวิชาเออจะว่าไป เดี๋ยวนะว่าทำไมมันหนักจังเลยอะฮึบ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 โอ้โอ้มันหนักมากเลยมันหนักอะไรเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ว พี่ฝนทำอะไรอะ
เออพี่ฝน
มันหนักอะมันหนัก
พี่ฝนให้เอมี่พายเถอะโอ้โห
เออเออเออ
แป๊บเดียวเองเหนื่อยแล้ว
ก็ได้ ก็ได้เอมี่พายก็ได้
โอ้โหพี่ฝนนี่ละก็ให้เอมี่พายอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เอาพี่ฝนไม่ไหวพี่ฝนไม่ค่อยแข็งแรง
นี่เอมี่แข็งแรง
สุดยอด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอมี่
อะไรหรอ
เมื่อกี้มันยังสว่างทำไมตอนนี้มืดเฉย
มืดมันก็มืดเป็นปกติหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เป็นปกติเดี๋ยวนะหรือว่าที่นี่มันจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่แน่นอน
โอ้โห ความลับอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมันคืออะไรวุบวิบวุบวับ
บูปีบูวับปลากระเบนสิ
ไม่ใช่แล้วเอมี่พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างข้างล่างนั้นลงไปดีกว่า
เอ้ารอด้วยดิ
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆเข้า วุบวับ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 วุบเฮ้ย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 ทำไมความรู้สึกมันแปลกๆจังเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ฉัน ฉันกลายเป็นนางเงือกเหรอ
พี่ฝนอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
พี่ฝน
เฮ้ยเสียงเอมมี่นี่นะ
อยู่ไหนเนี่ย
เอมมี่อยู่นี่
พี่ฝนพี่ฝนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี่ใครอ่ะ
เอมี่เอง
นี่เอมมี่เหรอ
แล้วนี่ใครอะ
พี่ฝนไง
หรอ
สวยเกินไปใช่เปล่า
ก็สวยมาธรรมดาอยู่แล้ว
เอาเหรอเราไม่รู้ตัวนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอมี่เรากลายเป็นเมือกตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เงือกไม่ใช่เมือก
เอาเหรอพี่ฝน <laughs> เรากลายเป็นเงือกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เราน่าจะแบบกลายเป็นเมื่อกี้เปล่า
งั้นเหรอเอาเอมี่จะไปไหนอ่ะ
เนี่ยเอมมี่เห็นอะไรวุบวับวุบวับเมื่อกี้เนี่ย
อ๋ออันเนี้ยเหรอที่เราเห็นจากข้างบนน่ะ
ใช่เราเข้าไปกันดีกว่า
เข้าไปอุ้ย อะไรอ่ะ
ก็เข้ามาแล้วไง
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะเอ้ยลูกศรอะไรอ่ะ
มันมีพุ่งพุ่งไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เว้ยลูกศรเร็วมากสาลายปะเนี่ย
ไม่รู้สิงั้นเอาเป็นว่าเราตามเขาไปก็แล้วกันนะอาจจะมีไข่มุกทองคำหรือไม่สมบัติของโจรสลัดก็ได้นะเนี่ย
โจรสลัดมันเป็นตำนาน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นาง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 เงือก
นางเงือก
เอาเหรอ นางเงือกเหรอ
ใช่นางเงือก
เฮ้ยทำไมนางเงือกคนนี้ตัวใหญ่จังเลยอะ
ราชินีแห่งมหาสมุทรหรือเปล่าเอ้ย
เฮ้ยน่าจะใช่นะเนี่ยไดอาน่า
พี่ฝน พี่ฝน
อะไรเหรอเอมี่
เขาร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้เหรอ
ใช่ราชินีร้องไห้
ใช่แล้วฉันเป็นคนร้องไห้เองฉันฉันฉันเป็นอะไรเหรอ
ฉัน เป็นราชินีหรือเปล่า
ใช่ฉันเป็นราชินีแต่ตอนเนี้ยฉันฉันทำลูกหาย
อ่ะ
ลูกหายเหรอ
โอ้แย่แล้วสิพี่ฝน
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเธอทำลูกหายเราก็ต้องช่วยเขาตามหาแล้วละมั้ง
ใช่ใช่มันแน่นอนอยู่แล้วแหละ
จริงเหรอเธอจะช่วยฉันตามหาลูกของฉันจริงๆเหรอ
จริง ใช่แล้วค่ะฟาบาท
จริงๆค่ะแล้วลูกของของคุณราชินีนางเงือกหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะคือว่าลูกฉันยังไม่คลอดลูกฉันอยู่ในไข่
ไข่อ่ะพี่ฝน
ไข่เหรอ
เอมมี่ก็เคยศึกษามาทางนี้นะเนี่ยเนี่ยไข่นางเงือก
อะไรเหรอ
เนี่ยไข่นางเงือก
ไข่ ไข่นางเงือก
ใช่นางเงือกออกลูกเป็นไข่
อ๋อ ไข่ปลา
ไข่ปลาเหรอ
<laughs> ไม่อยากรู้นางเงือกออกลูกเป็นไข่
ใช่พี่ฝนต้องอ่านหนังสือนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเราจะต้องตามหาไข่นางเงือกถึงยี่สิบห้าเม็ดด้วยกันเหรอ
โอ้โหมียุมีลูกยี่สิบห้าตัว
เฮ้ยสุดยอดเลยยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
เออยี่สิบห้าคนยี่สิบห้าเงือกเรียกเป็นอะไรนะงง
เรียกเป็นเงือก
<laughs> เรียกเป็นอะไรกันแน่พี่ฝนก็ไม่มั่นใจงั้นเอาเป็นว่าเราช่วยกันตามหาลูกของนางเงือกกันดีกว่านะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
เดี๋ยวนะทำไม
ลงไปนั่งทำไมน่ะ
ไม่รู้ดิพอกดปุ๊บมันมานั่งปั๊บเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเอมมี่ขอไปตามหาตรงนู้นก่อนนะ
เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวนะมีตรงไหนอีกอะ
ตรงนั้นไงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
นั่นน่ะนั่นไหน
นี่
เดี๋ยวนะพี่ฝนเจอแล้วนี่ไง เฮ้ยจะว่าไปจอร์จหายอะ
จอร์จอะ
สงสัยจอร์จอยู่บนบกแน่นอนไม่ยอมลงมาในน้ำเมื่อกี้ตามมากันมาหลัดๆนะเนี่ยหาไม่เจอแล้วสงสัย
โดไดเสาร์มันหายใจในน้ำไม่ได้สักหน่อยพี่ฝน
เออหายใจในน้ำไม่ได้จอร์จนี่หนีตลอดเลย
แล้วโดไดเสาร์อะไรมันจะแบบกลายร่างเป็นเงือกอะ
คงไม่มีละมั้งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไข่แล้วเราขึ้นไปหาจอร์จข้างบนก็แล้วกันนะ
แล้วจอร์จจอร์จทำอะไรอยู่อะ
ไม่รู้สิจะรู้ไหมนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามหาไข่ก่อน เอมี่ไปไหนแล้ววะ
พี่ฝนอยู่ไหน
พี่ฝนก็ตามหาไข่เอาเอมี่อยู่นั่นไงเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงได้แล้วเจอแล้ว ได้แล้วได้แล้วสิบห้าสิบหกเม็ด เดี๋ยวนะนี่ฉันมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
พี่ฝนนั่งทำอะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้สิมันไปมันเองอะ ได้แล้วได้แล้ว
พี่ฝน
อะไรเอมี่เรียกอยู่ได้
อยู่ไหนอะเนี่ย
เออตามหากันไปก็แล้วกันแยกย้ายแยกย้าย
ไอตอนนี้เอมมี่ได้แบบยี่สิบเมตรแล้ว
ยี่สิบแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมเร็วจังเลยอะ
เหลืออีกห้าเมตรอะ
เออพี่ฝนก็เหลืออีกห้าเม็ดนี่ไงเจอตรงนี้แล้วทำไมนางเงือกมาไข่อะไรเลี่ยราดนี่ยิงเลย
เขาทำลูกหายไง
อ๋อสรุปว่าเขาทำหายเขาไม่ได้มาไข่เลี่ยราดใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อีกหนึ่ง ได้แล้ว
พี่ฝนเอมี่มาแล้ว
ตอนนี้ตามหาได้ยี่สิบสี่เม็ดแล้วอ่ะเหลือเม็ดสุดท้ายอ่ะ
แต่ว่าเอมมี่อ่ะเหลืออีกสองเม็ดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปตามหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆเฮ้ย
นั่นไง
นั่นไงเยอะแยะเลย
โอ้โห เยอะมากพี่ฝน
น่าจะครบแล้วล่ะ
ใช่ นี่ไงสองเม็ด
เอมี่ครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วนี่ไงเดี๋ยวเราเอา ลูกของนางเงือกเนี่ยเม็ดเม็ดไข่นางเงือกไปให้เขาดีกว่านะ
เม็ดไข่นางเงือก มันเรียกว่าไข่นางเงือก
เออเออ เอออะไรนั่นแหละ ไปเร็วเข้า แม่นางเงือก
แม่นาง
สรุปว่าเขาเป็นองค์หญิงหรือเขาเป็นราชินีหรือเขาเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
เขาน่าจะเป็นราชินีแหละ
<laughs> ขอบใจมากเลยนะเธอตามหาไข่ของฉันจนเจอฉันมีของรางวัลจะมอบให้เธอด้วยล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้ทำความดีหวังสิ่งตอบแทนแต่ได้มาก็ดีเหมือนกันนะขอบใจ
อ่ะแล้วเขาจะให้อะไรเราหรอ
<laughs> ไม่รู้สิเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะมอบมอบลูกของฉันให้สักหนึ่งหนึ่งตัวก็แล้วกันนะ
อะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ลูกเนี่ยนะ
จะดีเหรอที่บ้านฉันมีเยอะแล้วนะ
โอ้โห มีทั้งนางเงือกแล้วก็อะไรอะน่ะ
ลูกเจ้าหญิงอะดิ
ลูกเจ้าหญิง พี่ฝนก็เป็นเจ้าหญิง
เออมีเยอะแล้วงั้นไม่เป็นไรถ้าเธอเลี้ยงไม่ไหวฉันช่วยเลี้ยงเองก็ได้นะ
โอ้โห พี่ฝนนี่น้ำใจดีจริงๆ
ขอบใจมากเลยนะความจริงแล้วเนี่ยลูกของฉันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเลยล่ะมีหน้าล่ะถึงมอบให้เรา
โอ้ มีเยอะขนาดนั้นเชียว
เออมีเยอะขนาดนั้นเชียวนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
แม่เขาเป็นนางเงือก
นี่ไงนี่ไงลูก
แล้วทำไม
ลูกออกมาเป็นปลาทอง
ทำไมปลา หรือว่าพ่อเขาเป็นปลาทองอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็น่ารักดีนะโอ้ยน่ารักจังเลยดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบหัวใจให้เขาหน่อยโอ้ยว่ายใหญ่ว่ายใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยดูดิตาแป๋วเลยอะ
อุ้ยปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเลยอ่ะโอ้ยน่ารักสุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยโอ้โห แล้วแล้วปลาเขาร้องกันยังไงอ่ะ
บุ้ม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 เหรอ
อ๋อ ปั๊บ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 เฮ้ยไม่อยากไม่อยากรู้ว่าปลาเขาร้องกันยัง
ปลาร้องกันอย่างนี้เหรอ
เออเอาเป็นว่าเอมี่ เราไปเราไปจากตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวเขาจะฝากลูกให้เราเลี้ยงอีกนะ
อ๋อเออน่าจะดีนะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นน่ะนะเมื่อกี้พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างนั่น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 
นั่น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 
นี่นี่ นี่นี่ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อตะเกียงเปล่า
เออเออตะเกียงเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาดูใกล้ๆก่อนว่าลูกปลาลูกปลาทองเนี่ยน่ารักจริงๆนะทุกคนดูสิตาบ้องแบ้วกระปิบกระปิบได้ฮะ
เดี๋ยวพี่ฝน นี่มันในน้ำไม่ใช่เหรอ
เอาก็ในน้ำไงทำไมอะ
แล้วทำไมมีไฟในน้ำอ่ะ
เออไม่รู้สิเออเออเออเอาอย่างนี้ดีกว่าเอมี่ดูเหมือนว่าถ้าเราพาลูกปลาทองขึ้นไปข้างบนบกอ่ะเราจะต้องเลี้ยงกันเหนื่อยแน่นอนเลย
ใช เพราะปลาทองต้องการน้ำ
เรา เออเราเอามาฝากตรงนี้ดีกว่านะ
นี่ไงน้ำเต็มบ่อ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้แม่เขาดูแลดีกว่า
ฮะ
เออเอาฝากไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ว่ายน้ำไปหาแม่เขาเองล่ะเขาอยู่ในมหาสมุทรไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหปลาทองฉลาดนะเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วอ้าวอยู่ที่นี่ไปนะแล้วเดี๋ยวก็ไปหาแม่ก็แล้วกันนะพวกเราคงจะเลี้ยงพวกนายไว้ไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามีเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวมาเยี่ยมก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมเหรอ
เออเดี๋ยวมาเยี่ยมเดี๋ยวมาเยี่ยมปะเอมี่กลับบ้านกันเถอะไปขายขายไอติมขายน้ำแข็งใสต่อ ไปแล้วพวกเรา